สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณหมี
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิม
สวัสดีเหมือนเดิมครับสวัสดีทุกท่าน
นะครับบุคลากรน้อย ถือหนึ่งพูดหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมพูดไปด้วยแล้วกันนะ คุณหมีเป็นไงอะไรเนี่ย
วันนี้เปลี่ยนสไตล์จาก4 ล้อ มาเจอแบบ ของถูกๆนะครับต้องพูดว่าของถูกๆเลยนะ
อย่างนี้ต้องบอกว่า
โห
ใครซื้อตอนนี้คุ้มค่าสุดๆผมเห็นในตลาดถูกสุดคือ400,000นะ
ใช่โดยเฉพาะดำ ใช่ครับโดยเฉพาะดำ
คันนี้ผมตั้งเท่าไหร่
285
โอ้ยยังไม่เอาอะไรกันแล้วราคา
<laughs> ลองไปถามว่าต่อดำใหม่เท่าไหร่ดีกว่า
ไม่เอาอะไรกันแล้วครับ
แล้วก็เอามาลบกับ285
นี่ราคาพอ115กันนั้นเลยนะ
ใช่ นี่130แรงใช่ไหม
130แรงปี 48คุณหมีหัวเดิมนะเนี่ย
โอ้โห เครื่องใหญ่ๆเลย หัวเดิมไม่ทำสีมือเดียวป้ายแดงด้วยมั้งเนี่ย
นี่ขับมาจาก101นะเนี่ยรถเนี่ยเกษตรพิสัย รถเดิมพี่ๆ
หัวเดิมไม่เคยทำ
โอ้ ยางดีด้วย
ภายในนี่ถึงเบาะนี่เราก็คือสไตล์ของเราจะหุ้มใหม่เลย
จริงๆบอกมันเดิมเลยนะคันนี้
แต่เราก็ทำใหม่ไปเลย
แต่ผมเพิ่งมาทำนะพี่ๆนี่
หัวสูงรถห้างนะ
ภายในเดิมนะเดิมเลยนี่ดูดิเพจเพิด เอ้าโทษที
หัวสูงเนาะ
หัวสูงรถห้าง เครื่องโคตรดีตาได้ปะเนี่ย
ได้ พึ่มเลยอ่ะ
โอ้ย130พี่ๆ134 HG นะรถห้างนะ คัสซีดี
ยังดียังดีครับสีดูกระบอกเลยครับไม่รั่วไม่ซึม
ดำเดิม5 คิว
ไม่รั่วไม่ซึม
โอ้ยเดี๋ยวยกหัวให้ดูนะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวเดินดูรอบๆนี่ผมจะเอามาเปลี่ยนข้างทำสีก็จบแล้วเนี่ยข้างมันผุชายหน่อยเดียวรถร้านวัสดุก่อสร้างพี่ๆนี่ดูพื้นซะก่อน เรียบกิ๊บเลยไม่มีรอยบุบรอยคลื่นเลย
ไม่มีคลื่นนะ พอเต็มที่เขา
เรียบกิ๊บ
ปูน ดิน
ส่วนใหญ่จะเป็นทราย หิน ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับร้านเล็กๆนะไม่ใหญ่ละนะครับ
หิน
นี่ดูคัสส่งคัสซี นี่คัสซีสวยจะตายคันนี้ นี่ดูคัสซีนี่ดูพื้นดำนี่
มาดูว่า130เป็นยังไง
นี่ 4HG 1พี่ๆรถสวย
เก็บงานเรียบร้อย
ขับมาจาก101นะเนี่ยรถคันนี้ ดูยางดิ สี่เส้นนะสวยกิ๊บเลยอะมีไม่สวยอยู่คู่เดียวนะครับยางเนี่ยนะเรื่องของยางนะคุณหมี
แต่ข้างหน้านี่เต็มเลย2 เส้น
โอ้โหใหม่เอี่ยมแบตเบิร์ดสตาร์ทชึ่งชึ่งชึ่ง นี่
รถก็ใช้ตลอดไง
ใครเอาไปทุกข้าวทุกโอ้โหจบเลยนะ
จบเลยนะ
5 คิวนะ
ข้าวนะ นี่ข้าว
ราคาแม่ง
แน่นอนเลยข้าวเปลือก
รถเปล่าๆซื้อไม่ได้นะราคาเนี่ย
ข้าว กระสอบ
ผมจะบอกให้ นี่ขาย285เองนะขายไม่เอาอะไรกันแล้วเนี่ย นี่ขายเอาเงินกลับไปเฉยเนี่ย
<laughs>
เอาจริงเลยพี่ <coughs> ผมซื้อมันก็ไม่ถูกหรอกคันนี้ อู่ทำไม่ทันครับ ก็แบ่งกันไปก่อน พี่ท่านใดสนใจเพราะผมว่าค้าจะเอาไปปั้นก็ทักมา
ได้เลย
นะครับ แต่ราคาก็ ลดได้นิดหน่อยนะ ผมบอกได้เลย ผมไม่มีกำไรหรอกนะครับแอร์ใช้ได้นะ แต่ว่าต้องไปดูหน่อยว่า
ไล่ระบบหน่อย
ไอ้ลมมันไม่ค่อยออกแค่นั้นเองนะครับ แต่มันติดทุกอย่างนะ พวงมาลัย power นี่ให้ดูเลขคัสซี นี่ ชัดเลยนะ
คัสซีไม้เมื่อยังอยู่แบบ นะ
ใช้ได้เลยคุณหมีรถโอ้โหเครื่องดีไตห่า
อันเดิมเลยนะ
ตาให้ดูอีกทีก็ได้ นะครับ แป๊บหนึ่งพี่
285,000
อ่ะมีแล้วฝากที นี่ เร่งหน่อย โอ้โหควันเพลินไม่มีเลยคันนี้
นานไม่ได้เดี๋ยวเขาตื่น
เครื่องโอ้โหกิ๊บเลย
แห้งๆนี่เขาเรียกว่าเครื่องแห้งๆ
โอ้โหเดิมดีจังเลยรถดูดิหัวเหอ ปั้นได้ตังค์อ่ะผมบอกได้เลยถ้าพ่อค้านะ ผมก็จะไปทำ ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวผมก็ทำ
แต่ก็ ถ้าขายได้ จังหวะแบบนี้ก็จังหวะแบบนี้ไป
ใครจะเอาไปใช้งาน ก่อสร้างขนข้าวเฮียลพบุรีเอามา เอาอีกคันไหมเฮีย
<laughs>
เนี่ยเข้าทางเฮียเลยเนี่ย
เฮียดูอยู่
ผมแล้วไม่อยากจะส่งเกรงใจเฮียเฮียซื้อหลายคันแล้วเดือนนี้ปีนี้
5 คิว5คิว
เฮียเอาอีกคันมาไปคู่กับ115
เอา คู่ตัวนั้นเลย
เนี่ยเฮียเอาไปดิ
มาสนใจโทรมาเบอร์ขึ้นให้
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับเฮีย
ทักไลน์มาหรือ
รถสวย
ใครสะดวกอยู่ใกล้เฮ้ยไปดูตัวจริงเนี่ยมาที่เดียวถ้าบางบัวทองนะ
พิมพ์ว่าเติมออโต้คาร์
ใช่บางบัวทองมีที่เดียวมาเลย
ถึงเลย นะครับทักไลน์มาก่อนกดเบอร์มาก่อนก็ได้
รถอยู่ไหมครับต้องพูดคำนี้คนแรก
ถามผมหน่อยภาษีไม่ขาดนะผม ภาษี68แต่ธันวานะถ้าจำไม่ผิดคันนี้31ธันวาใช่ไหม รอบ4รอบสุดท้ายอ่ะของปีอ่ะ นะครับผมจดไว้อยู่ รถทุกอย่างครบนะครับเริ่มเอกสารลูกค้าชัดเจนพร้อมนะครับ
พร้อมโอน
ลองดูนะพี่ๆท่านใดแจ้งดัมแจ้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
สามารถขับกลับ ไกลๆวิ่งได้พี่ทักมาแล้วกันเดี๋ยวผมส่งให้ ผมส่งให้แล้วกันคันนี้ส่งฟรีให้แล้วกัน คันนี้ขายตามสภาพแบบนี้เลยนะแต่ว่า
ครับ
ก่อนออกก็เดี๋ยวดูเรื่องไฟเรื่องอะไรไปให้นะครับ
ไฟเช็คน้ำน้ำมันเครื่อง
จริงๆรถไม่มีอะไรรถผมขับกลางคืนมาแล้วเนี่ยคนขับขับมาถึง 3-4 ทุ่มนะ รถขับได้วิ่งได้ปกติครับสำหรับคันนี้
ครับ
นะครับขับได้วิ่งได้ปกติขับดีเลย
ดำ5คิว
พวงมาลัย power ดัม 5 คิว นะครับดูนี่ จะบอกว่าดัมเราไม่ดีก็ไม่ได้นะไม่รั่วไม่ซึมเหมือนกันนะ
โทรมา โอ้ไม่มีหยดครับแห้งๆ
โน่แล้ว ค้างอยู่อย่างนี้ได้สบายนะปกติดัมรถใหม่ๆนี่ยังค้างไม่ค่อยได้เลยนะ5 คิวเนี่ยบอกให้ นะครับ นี่สบายๆเลยนะฝากไว้ด้วย
ครับ
ราคาทีหมี
285,000
ปี48นะรถห้างตาหวานแท้นะ
เบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อย
รถห้างตาหวานแท้นะ
โทรโอนรถไปของท่านทันทีเลย
ต้องรีบหน่อยนะช้าไม่ได้รถแต่ผมบอกได้เลย
300 โลส่งฟรี
ส่งฟรีให้นะมา
ครับ
ทักมาแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนเฮียลพบุรีโทรมาราคาพิเศษไป
ครับ <laughs> โอเคครับผม
ถ้าอยากได้นะเดี๋ยวให้น้องแหม่มส่งให้ดูก็ได้ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ